ฮัลโหลแม่ ฮะ ช้อนหายเหรอ ฝากซื้อช้อน อ่าได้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 ตอนนี้อยู่ร้านเครื่องครัวพอดี พี่กำลังมองหาช้อนอยู่เหรอครับ เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย แล้วอยากได้ช้อนแบบไหนล่ะครับ คุณพี่ แค่ช้อนเนี่ยนะ มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มีทั้งช้อนสแตนเลสเมลามีนด้ามไม้สไตล์เกาหลี ช้อนตักขนม ช้อนชงเครื่องดื่ม และอื่นๆอีกมากมาย พี่จะเอาแบบไหนดีครับ หูยเยอะจัง พี่เอาช้อนทั่วไปแล้วกัน แบบช้อนกินข้าวอ่ะแบบเนี้ย เอาลายอะไรดีครับ ลายเพชร ลายเส้น ลายคลาสสิก หรือลายมงคล รุ่นนี้กำลังฮิตเลยนะครับพี่ โหย เยอะอะแต่แม่พี่น่าชอบแบบหรูหรา ต้องเป็นน้องตัวนี้เลยครับพี่ ช้อนส้อมลายเพชรสุดหรู มีทั้งสีทองและสีเงิน ผลิตจากสแตนเลสหนา ดีไซน์เขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงให้พี่มาดูเองเลยละกัน โหหรูจริงว่ะ แป๊บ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 ฮะ หาเจอแล้วเหรอ ไม่เอาละ ลูกค้าว่ายังไงนะครับ